พี่ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้ครับผมก็วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเลาะทุ่งนา <laughs> ลุยด้วยกันนะครับ โอ้
ระวังด้วยนะ
โอ้ แล้ว กระครับ แล้วบรรยากาศท้องทุ่งนา ก่อนนะครับพี่น้อง ว้า โอ้ มาแล้ว ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะมาใส่ตัน เอาไว้ อ่า อี โอ้นี่มาดู โอ้หวาน
อืมนี่ครับ
อี
ครับตรงนี้แหละที่ผมได้
หืม
เนี่ย แม่หาตรงนี้ได้
ว้าว
อาตา โย
ถึงแล้ว
โย โยเก่งโย
ไปดูอะไรอ่ะ ฮะ โอเคก็มาถึงนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ตอนนี้ พ่อกำลังหว่านปุ๋ยอยู่ <laughs> ก็เดินทางออกจากมหาจุฬา เมื่อวานนะครับ มาถึง บ้านต้องบอกเลยนะครับ เป็นการ ขับที่ยาวนานที่สุดที่เคยขับรถมา ออกจากบ้านออกจากออกจากมหาลัยประมาณ เจ็ดโมงกว่านะครับ มาถึงบ้านก็คือ หกโมงเย็นนะฮะ เมื่อวาน ถามว่าทำไมมันนานจังฝนตกครับผม <laughs> ฝนตกตลอดทางครับ เลยไม่สามารถที่จะ หรือไม่สามารถที่จะ เอ่อขับเร็วได้ โดยขับฝนด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เลยจะ ขับนานหน่อยนะครับ ในบรรดาที่เคยขับรถมานะครับ ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้ แล้วก็มาเดินดูทุ่งนา ที่บ้าน ใจฉัน โอ้ โอ้ดูปลา อ๋อ อ้าว โอ้ก็ ข้าวกำลัง เขียวชอุ่มพอดีครับ แต่ก็ฝั่งทางนี้ก็จะ นะก็จะต่ำหน่อยนะครับฝั่งนี้ จะไม่ค่อย เอ่อโตเท่าไหร่ก็เนื่องกับว่าช่วงนี้ต้องบอกเลยครับว่า เอ่อข้าวที่เราหว่านปุ๋ยลงไปแล้วครับ เนื่องจากด้วยว่ามัน หว่านเสร็จแล้วก็ตามที่สอบถามพ่อนะครับตามที่สอบถามพ่อดูว่าก็คือ หว่านเสร็จนะครับน้ำมันไหลน้ำมันลงมาแล้วก็ฝนตกด้วย ก็เลยก็ทำให้ เอ่อทำให้ข้าวเนี่ยยังไม่ได้ปุ๋ยเลยครับหว่านปุ๋ยลงไปแล้วยังไม่ได้ปุ๋ยได้ทันนะครับก็คือ ปุ๋ยยังไม่ทันละลายว่างั้น <laughs> มันก็ไปตามน้ำไปก่อน ก็เลยอาจจะยัง ไม่ ค่อยเขียวอะไรเท่าไหร่นะครับต่างกับต่างกับฝั่งทางนี้นะครับ ต่างต่างกัน ทางนี้ก็จะต่ำต่ำหน่อยฮะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดู ข้างหน้านี่ครับ นี่ครับ นี่ โอ้เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยเลยครับผม เนี่ย อา คันนา หักเรียบร้อยครับ น้ำมันมาแรง ต้องบอกว่าสองสามวันที่ผ่านมา กับเมื่อวานด้วยนะครับ แล้วก็สะสมหลายวันมาแล้วก็ทำให้น้ำ เนี่ย คันนาก็พังเรียบร้อย แล้วก็ต้องปล่อยลงไปตามธรรมชาติเนาะเรากั้นไว้ก็ไม่ได้นะครับ กั้นไว้ก็ มีแต่เสียกับเสีย ตามมานะฮะ โอ้ ว่า พอลง
มันม่านชบโห
หน่วยมาตะตึกลัง มันจะปล่อยมาฝึกลือของ
โหตะเบียนอะไรเบียงราว ก็ขังจึงก็เสรพอในต้ม
อืม
มันนี่ไง
หมดแน่
มันนี่ต้องเอา
อ๋อถ้าตะกี้ตัวขน
เอ๋เมียนบอลเต้า
อ๋อ
มันนี่ต้องเอา
อย่างท่าโจเนาะโจโจสระไว้กับหมาเนาะ
ก็โจตะเบียงตะเบียงก็ปิ่งเลย
โจตะเปียง โอ้มือคะแนนคะแนนเลิงลัง
นูตัวน้องนี่ โมเตร ตัวนี้ เรียกตัวหล่น เรา ดู
โอ้
นี่อ่ะเสรนี่มันสบายนะมันน้องปีเสรนี่ เสรนี่น้องเสรนู่
โอ้
เพื่อโนเนี่ยงานนี้สบายรายรายสะเฮ้ย นี่อ่ะนี่
ลิงเล่นน้ำ <laughs> ลิงเล่นน้ำแล้ว
ไม่ใช่
โอ้
อ่ะมันอยู่ที่หนึ่ง
ครับนี่ดูต้องดูที่มาว่าทำไม น้ำมันไหลขนาดนี้นะครับก็ <laughs> นู่นครับ
อ๋อมันแตก
ปล่อยมาจาก ฝั่งทางโน้นนะครับ นู่นปล่อยมาจากฝั่งทางโน้นลงมา แล้วก็มาฝั่งทางนี้ก็เป็นผลกระทบต่อต่อเนื่องกันนะครับ
มันกระทบ
ผลกระทบต่อเนื่องกัน อ่าเป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะ นะครับเป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้นะฮะ โอ
เจอ้ปูแล้วตัวใหญ่ๆเลย
ตรงนี้ก็แตก ตรงนี้ก็แตกด้วยครับ
ฮะเจอปูแล้วตัวใหญ่ๆเลย
เนี่ย โอ้
วู้
ทั้งท่อด้วยทั้ง
ฮะ
นอกท่อด้วย
ฮะ เอาฮะ
<laughs> วาด
ดูดิเอ้ยเจอปู ให้เจอปู
ดูจอมือเนาะ
นี่ ตัวใหญ่ๆแล้ว
ตืดตืดตืดตึง อ่าเดี๋ยวไปดู ไปดูสระน้ำ ดูสระน้ำครับ โอ้น้ำเต็มแล้วผมพี่น้อง ไม่ต้องถามว่าน้ำมาจากไหน <laughs> น้ำเต็มเลยครับผม ทั้งสองข้างแล้ว นายมานายมา น้ำล้นนะครับปีนี้ เป็นช่วงน้ำมาพอดีด้วยครับ โอ้ ตรงนี้ก็ ถ้า ดูไม่ดีก็จะแตกอีกครับพี่น้อง อืม ปิดไว้มากก็ไม่ได้ เลยเนี่ย
โอเคเอาไป
อืม จะให้ตรงพ่อดู
โอเค
เนื้อยืนยืนอยู่ตรงโน้นเนี่ยเออเออตรงนั้นแหละ
ไกลๆเนาะ เห็นแล้ว
น้องเลยน้องกนาว ไม่ตาอยู่ เริ่มเหลือตะพวก ตับ จ้ะ ตับเรียกจะมา มันมันก็โอชิมอยู่ ก็โอจะไม่จะเรียกพูด
ทำไมมันมืดมืดอ่ะ
อืม
ไม่ท้องฟ้ามันมืดมืด ห้าเพาะ
อืม
ไม่ท้องฟ้ามันมืดมืดดับแล้ว
นั่นแหละ
มันดับแล้วเพาะ
อืม
ฮะ มันดับแล้ว มันดับแล้ว